สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พวกเราเจอนั่น Journey นะครับพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำภารกิจกันที่จังหวัดเชียงใหม่ เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่งไว้ด้วยกัน ต้องยอมรับว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่ปีนะครับเมืองเชียงใหม่นี้ก็ยังเป็นสถานที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ ธรรมชาติรายล้อม วิถีชีวิตที่เรียบง่าย อาหารพื้นเมืองที่อร่อยถูกปาก รวมถึงผู้คนที่น่าประทับใจก็ล้วนเป็นเสน่ห์ของเมืองเชียงใหม่ที่กวักมือเรียกนักท่องเที่ยวเข้าเมืองได้เป็นจำนวนมาก สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ั บ
โอ้โหบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะยศ
ใช่แล้วครับผม โอ้โห ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าข้างหลังเราคนเยอะมาก รอบข้างเราคนเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่เราจะยืนถ่ายอยู่นี้นะครับ เมื่อกี้ยังมีคนมายืนถ่ายรูปอยู่ด้านหลังเราเลย
ใช่
ใช่แล้วนะครับ
ถ้ารอนะก็อาจจะไม่ได้เปิดกล้องกัน
ถูกต้อง
อ่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนค่ะก็มาอยู่กันที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารค่ะ หรือว่าเรียกง่าย
ครับผม
ๆนะคะ ว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ
ใช่แล้ว
โดยวัดนี้นะคะก็จะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง อีกวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียว แล้วก็ยังเป็นศาสนสถานนะคะ
ใช่
ที่มีความเกี่ยวข้องกับเมืองเชียงใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้าน
โอ
ประวัติศาสตร์ ค้วามผูกพันทางด้านจิตใจนะคะแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งวัดค่ะ
ครับผม
ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไทยเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าใครที่มาถึงเชียงใหม่นะครับ ไม่ได้มาที่นี่ ไม่ได้มานมัสการนะครับ ถือว่ามาไม่ถึงเชียงใหม่
โอ้โห
โอ้พูดขนาดนี้แล้ว เราสองคนจะยืนรออยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ไม่ไปเลยค่ะ
ไปงั้นตามเลยมาเลยครับ
การที่จะขึ้นไปนมัสการพระธาตุนั้น สามารถเลือกได้ทั้งเดินขึ้นบันไดนาค สามร้อยหก ขั้น หรือจะใช้บริการรถกระเช้าก็ได้ค่ะ และที่เราเลือกขึ้นทางบันไดนาคก็เพราะได้ออกกำลังกายยามเช้า และชื่นชมความงามของบันไดนาคด้วย ซึ่งบันไดนาคเนี่ยเป็นสัญลักษณ์สำคัญแห่งหนึ่งของวัดพระธาตุดอยสุเทพเลยแหละ มีความงามทรงคุณค่า และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่ที่เจดีย์พระธาตุดอยสุเทพกันแล้วล่ะครับ กว่าจะขึ้นมา สามร้อยหก ขั้นนี่ก็เหนื่อยไม่ใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย แต่พอมาเห็นความสวยงามของเจดีย์พระธาตุและมองเห็นวิวของเชียงใหม่จากตรงนี้นะครับ หายเหนื่อยไปเลย พระธาตุดอยสุเทพนะครับเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีมะแม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด วัดเป็นที่ประดิษฐานขององค์เจดีย์ทรงมอญที่ใต้ฐานพระเจดีย์มีพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุอยู่ครับ
เชื่อกันว่าหากมาสักการะและอธิษฐานขอพรจากพระธาตุดอยสุเทพ จะมีแต่ความสำเร็จสมหวังดังปรารถนา แคล้วคลาดผ่านอุปสรรคนานาไปได้ ในการสักการะพระธาตุนั้นนะคะ ควรจะเตรียมข้าวตอก ดอกไม้ธูปเทียนแล้วเดินเวียนขวาสามรอบ พร้อมกล่าวคำนมัสการพระธาตุ โดยตั้งจิตอธิษฐานขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา และก็ควรไหว้พระธาตุให้ครบทั้งสี่ทิศ สิ่งที่ไม่ควรพลาดนะคะ เมื่อได้มานมัสการพระธาตุดอยสุเทพแล้ว ควรมากราบอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา ที่ประดิษฐานอยู่ตรงเชิงดอยสุเทพเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้กราบนมัสการพระธาตุดอยสุเทพไปแล้วเป็นยังไง
คือที่นี่เป็นที่วัดที่แบบว่าเหมาะสำหรับคนที่เกิดปีมะแม่พอดีไงซึ่งยศก็แบบเกิดมีปีมะแม่
อืม ปีมะแม่อ๋อดีเลย
แล้วก็ได้มาสักการะบูชาที่นี่นะครับก็ถือว่าเฮ้ยภูมิใจดีเพราะว่าคือใน สิบสอง นักษัตริย์ใช่ป่ะจะมีอยู่แค่ไม่กี่สถานที่นะที่เป็นในเมืองไทย
อ๋อ เห็นแล้ว เพราะว่าจะมีพม่าบ้าง
ใช่ โอ้มีพม่าบ้างมีแบบกัมพูชาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับถือว่ามะมะแม่เป็นถือว่าเป็นอยู่ในในเมืองไทยก็ถือว่าเอ้ยเราภูมิใจว่า
โอ้โหประเทศเพื่อนบ้าน ใช
เราสามารถที่จะมาง่ายๆไง
่ ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าสงบจิตสงบใจกันมากเลยเนาะตั้งแต่เดิน่บันไดขึ้นมามีทั้งหมดนะคะท่านผู้ชม
ใช
สามร้อย
หกขั้น
สามร้อยหกขั้นเดินกันเหนื่อยเลย แต่พอขึ้นมาแล้วก็หายเหนื่อย
ใช่แล้ว
รู้ไหมตอนนี้แป้งรู้สึกฮึกเหิมมาก
จริงเหรอ
หลังจากที่นมัสการมาแล้วตอนนี้มีการสร้างขวัญและกำลังใจออกศึกพร้อมรบ
โอ้โห
อยากจะรู้ว่าภารกิจในวันนี้จะเป็นอะไร ส่งมาเลยดีกว่าค่ะ <laughs> เป็นไงล่ะขอเองเลยค่ะ
โอ้โหท้าทายขนาดนี้ ท้าทายขนาดนี้ดูดูดูมาเลย
อ่ะอ่ะเดินไปเอาเลย
ท้าปุ๊บ คือจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่หรอกนะ
อุ้ยวันนี้อะไรก็ไม่เป็นอุปสรรคของเราแล้วล่ะยศ
ใช่ไหมนี่เขาบอกว่าตามไปดูของดีหางดงนี่เลยครับเฮ้ย
ชิลเนาะ
ชิลมากเลยนะเรามาเชียงใหม่ไปอีกไม่ไกลก็หางดงแล้วนี่
ใช่
คือโหบอสบอสคือแค่ฮึกเหิมแค่นี้ต้องดูถูกกันเลยเหรอต้องดูถูกกันแบบ
คือมาเที่ยวก็สวยแล้วไง แล้วก็ภารกิจง่ายๆด้วย
คือจะให้เที่ยวบรรยากาศชิลๆสบายๆสวยงามในเมืองเชียงใหม่แล้วยังเอาภารกิจง่ายๆไม่ทำอีกเหรอเนี่ย
ใช่เลย เพราะว่าที่หางดงนี่นะคะ สิ่งที่ต้องตามไปดูเลยก็มีนี่เลยนะ ไม้แกะสลักที่บ้านร้อยอันพันอย่างค่ะซึ่งจะมีไม้แกะสลักสวยงามมากมาย
อ๋อ ครับผม
ถ้ายศไปเห็นและท่านผู้ชมไปเห็นเนี่ยต้องร้องว่า โอ้โหทึ่ง
จริงป่ะ
ใช่
เออน่าน่าสนใจน่าสนใจ
และนอกจากนี้ยังมีอีกยังมีอาเครื่องปั้นดินเผาค่ะ เป็นเป็นเครื่องปั้นประจำถิ่นของเมืองกุ้ง
ครับ อืม
แล้วก็มีคนโทขนาดใหญ่ยักษ์ เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
ว้าว คุณผู้ชมครับอดใจรอก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเรายังไม่พาไปตอนนี้อดใจรอช่วงหน้าแป๊บหนึ่ง
รอก่อน
ใช่แล้ว
อ่าค่ะ ก็ขอฝากไว้สักนิดนึงนะคะสำหรับใครค่ะ ที่อยากจะขึ้นมานมัสการพระธาตุดอยสุเทพนะคะ
ครับผม
ก็มากันได้เลยเนาะทุกฤดู
โอ้มาได้เลย
แล้วก็มาง่ายๆ อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียงแค่ สิบหก กิโลเมตรเลยค่ะ นอกจากนี้อยากจะบอกว่าวันวิสาขบูชาของทุกๆ ปีนะคะ ที่นี่เขาจะมีการจัดประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพ
ใช่แล้ว อืมใครสนใจแบบว่าอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศนะครับในต่างจังหวัดที่มีประเพณีอื่นแล้วอาจจะเบื่อแล้วก็อาจจะมาที่นี่ที่เชียงใหม่กันก็ได้แล้วกันนะครับนี่
ใช่ ค่ะ ก็ขึ้นมานมัสการกันได้
เอาเป็นว่า ตอนนี้พวกเรานะครับขอไปเตรียมตัวแล้วก็ลุยกับภารกิจที่บอสสั่งก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ
เพราะเขารู้ใจว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหน จะกินช็อป ดื่มเที่ยวก็เจอแต่สัญลักษณ์แห่งความสุขทั้งนั้นเลยครับ ได้ชิมของอร่อยๆ แล้วแบ่งปันต่อให้เพื่อนๆ พร้อมกับได้รับสิทธิพิเศษที่รู้ใจจาก True You ขนาดนี้ ผมว่าความสุขของผมคงแชร์กันไม่มีวันหมดละครับ True You มีสิทธิพิเศษมากมายที่ทำให้ผมมีความสุข ผมดีใจจริงๆครับที่ได้เป็นลูกค้า True
วันนี้ ทรูยู รู้ใจคุณมากกว่าที่เคย